สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ คุณแหม่มได้ทำหมูแดดเดียว ตอนนี้เวลา แปด แปดทุ่มสิบนาทีนะคะ ยังมีแสงแดดอยู่ นี่คือหมูแดดเดียวที่คุณแหม่มได้ทำนะคะ เพื่อนๆ ก็ตากแดด ก็ อีก หนึ่งพันเก้าร้อย กรัม ก็กิโลอีกไม่กี่ขีดก็จะถึงสองกิโล ก็ได้ ก็ได้ดีนะคะเพื่อนๆ ก็ ก็โอเคอ่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะทำอีก เพราะว่า สามารถเก็บไว้ในห้องแช่ ชั้นแช่แข็งได้ค่ะ หรือเขาเรียกที่นี่เขาจะนิยมใช้ ตู้แช่แข็ง เก็บได้ถึง ถึงหน้าหนาวอะค่ะ ก็เพราะว่าหน้าหนาวนี้จะไม่มีแดดแบบนี้ จะมีหิมะตลอดอะไรเงี้ย ก็ จะจะจะมีเนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียวได้ไว้ทาน เนี่ย ไอ้มูลี่แบมบูเนี่ยนะ คุณแหม่มจะปิดตลอดเลย จะปิดแบบเนี้ย แล้วทำให้ไม่มีแสง แล้วก็ไม่มีไอเดียว่า เอ้ย ทำไมได้รับแสงน้อยจังอะไรเงี้ย เราทำไม่ได้หรอก เพราะว่าแสงมันน้อย แต่พอมานั่งคิดอีกทีนึง ก็เช็คดู หน้าต่างก็เปิดได้นะ หน้าต่างก็เปิดได้ แล้วก็ไอ้มูลี่น่ะ ก็ดึงขึ้น ขึ้นได้ คุณแหม่มเอาธงไทยมาไว้ที่นี่ด้วยนะคะ เพื่อนๆ เอาไว้ ที่ระลึกว่าเรามีชาติ เราก็มีชาติศาสตร์กษัตริย์ ธงไทย แล้วก็คิดถึงเมืองไทยเรานะ แล้วก็นี่ก็เป็นพระมหากษัตริย์ นี่คือหมายถึงราชินีหรือเปล่า สีเหลือง คุณแม่มามาเก็บไว้ตรงนี้ค่ะ นี่คือคนไทยนะคะ คนไทยก็ เราก็มีสัญลักษณ์ของเรา เหมือนกัน เรามี วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีสืบทอดกันมา คุณแหม่มก็จะต้อง ทำความสะอาดห้องนี้ แล้วก็จะเก็บหมูแดดเดียวไว้ ไว้ แล้วก็ จะทาน จะ ที่จริงอ่ะ คุณแหม่มจะอบทั้งหมดนี้ก็ได้ แล้วก็ทาน ทานเสร็จแล้วเหลือก็เอา เอาเก็บเข้าไว้ในช่องแข็งเลยอะไรเงี้ยไง ก็จะเป็นว่า เอ่อ คล้ายๆ เอ่อ เตอร์กี เจอร์กี เอ่อ ที่เขาทำจากเนื้อวัวกระทิงน่ะ เนื้ออเมริกาเนี่ยเขาจะชอบทำ เอ่อ เนื้อวัวกระ เนื้อวัวกระทิง วัวป่านะคะ ทำเป็นเจอร์กี เนื้อแห้ง เนื้อแห้งอบ แล้วก็ส่งใส่ถุงพลาสติกขาย ก็จะมีรสชาติแบบเผ็ดบ้าง ใส่พริกไทยดำอะไรเงี้ย แล้วก็มีรสชาติ ใส่น้ำผึ้งหรือ ใส่อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คนจะชอบไงก็ห้าหกดอลนะถุงหนึ่งเจ็ดดอล ก็อร่อยนะคุณแหม่มชอบเหมือนกัน เนี่ยค่ะ แล้วก็ มีผ้าเช็ดมือ นี่ก็ลิ้นจี่จากประเทศจีนนะ เห็นป่ะไม่ไม่ค่อยชัดนะ อืม เนี่ย ขนมปังถ้ามันแห้งไปคุณแหม่มก็จะเอาไว้ตำตำตำโขลกโขลกทำเป็น meatball ผสมกับ meatball เนี่ยกระเทียมกระเทียมไทยคุณแหม่มซื้อมาถุงหนึ่ง จากเมืองไทย เผ็ดหอมนะกระเทียมไทยเนี่ยเผ็ดหอมรสชาติดีนี่กระเทียมจีน กระเทียม กระเทียมจีนก็หอมแต่สู้กระเทียมไทยไม่ได้นะเผ็ดก็สู้กระเทียมไทยไม่ได้แล้วก็กระเทียมฝรั่งก็หอมสู้กระเทียมไทยไม่ได้เผ็ดน้อย ก็ นี่คือห้องครัวคุณแหม่มนี่ข้าวที่คุณแหม่มแช่ไว้อะค่ะ แล้วเนี่ยบลูเบอรี่ครีมชีสจะเป็นอาหาร dessert นะคะคุณแหม่มยังไม่ได้เก็บของเลยดูสิเนี่ยเพิ่งล้างเสร็จแล้วก็เอาทิ้งไว้อย่างเงี้ย นี่คือห้องครัวนะคะ ห้องครัว ก็มีชั้นเก็บของเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้ก็ตู้เย็น ตู้เย็นนั้นจะเป็นสีเบจ ส่วนไมโครเวฟแล้วก็เครื่องปิ้งขนมปังกาต้มน้ำร้อน หม้อหุงข้าวเนี่ยของคุณแหม่มเองคุณแหม่มจะเป็นสีขาวทั้งหมดแต่ของ เจ้าของอพาร์ตเมนต์เขาจะ มีสีเบจ แล้วก็เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนใหม่เพราะมันเก่ามากแล้วเขาบอกเขาจะเปลี่ยนใหม่ แล้ว เปลี่ยนก็เปลี่ยนคุณแหม่มก็ไม่ได้ว่าเพราะว่าเขาก็มีเงินอยู่แล้วเนาะเจ้าของแล้วนี่คือห้อง แช่แข็งคุณแหม่มก็จะมีกุ้งมีปลา มีปลาหัวแซลมอนอ่า beef อ่าหมูบด เนื้อบดแล้วก็หมูสามชั้นมีกระดูกหมูมี ก็เก็บเก็บไว้ในนั้น นี่ก็เป็น เก็บอาหาร ก็นี่ crab apple คุณแหม่มได้เดินไปเก็บใน ช่วงบ่าย อันนี้ทำแจมได้นะทำแยมกินกับขนมปังได้นะ เหมือนสตรอเบอรี่นั่นแหละอันนี้ก็เป็น น้ำยาสำหรับรถคุณแหม่ม สำหรับเวลาฉีดสเปรย์ ตรงกระจกรถข้างหน้านะ นี่ก็เป็น potato แล้วก็สปาเกตตี้ สปาเกตตี้ อะไรนะเนี่ย สปาเกตตี้สควอชมันมันเหมือนสปาเกตตี้เนื้อมันข้างในเหมือนสปาเกตตี้ ไอไอ Thai herb oil เนี่ยคุณแหม่มก็ต้มเองทำเองนะคะอ๋อบ๊วย บ๊วยของบริษัทเอ่อบริษัทไบโอ ไบโอ ไบโอเล่เนี่ย ของบริษัทนะนะ เนี่ยอร่อยนะเนี่ยคุณแหม่มยังทานไม่หมดเลย ก็ชอบ ก็อยู่คนเดียวนะเพื่อนๆก็อย่างนี้แหละ ก็สนุกดีแต่ วันนี้คุณแหม่มได้ตัดผมตัดผมให้อ่า ตัดผมชาย basic เนี่ยนะเข้ามาตัดผมโน่นอยู่ basement นู่นแล้วปรากฏว่าน้องผู้หญิงที่เรียนอยู่ที่มหาลัยเนี่ยนะ เขา เขาไม่ได้กด กล้อง ไม่ไม่ไม่ใช่คุณแหม่มกด ถ่ายวิดีโอแล้วก็ยกกล้องให้เขาแล้วคราวนี้เขากดซ้ำปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เลยคุณแหม่มอุตส่าห์จะเอาร้านมาโชว์นะร้านของคุณแหม่มนะ ร้านตัดผมที่อยู่ข้างล่างนะนะที่ยังไม่เสร็จหรอกแต่ก็จะเอามาโชว์ก็ไอ้เท่าๆที่มีอะไรเงี้ย อ่านั่นแหละ แต่ปรากฏว่าไม่ได้ ไม่ได้ก็เลย โอ้ยเสียใจแย่เลยเดี๋ยวคนอื่นเดี๋ยวจะมีหลายๆคนมาตัดอยู่คุณแหม่มตัดให้ฟรีก่อนไงช่วงเนี้ยตัดให้ฟรีแต่ว่าเอ่อกลับมาจากเมืองไทยเดือนพฤศจิกายนนะคุณแหม่มก็จะเก็บเงิน เก็บเงินแต่เก็บแบบถูกๆเก็บไม่เยอะหรอก ก็ฝึกตัดเพราะว่าคุณแหม่มต้องฝึกตัดสองปีอะที่ไปไปเป็น เด็กฝึกงานสองปี ถึงจะเปิดร้านตัวเองได้นั่นน่ะคุณแหม่มก็จะต้องไปฝึกงานที่อื่นก่อนสองปีแต่ที่นี่ก็ทำมีร้านที่นี่ก็คือเป็นร้านของคุณแหม่มได้เลยไงถ้าถ้าเอ่อ เอ่อคุณแหม่ม เอ่อเปิดร้านได้ก็เปิดที่นี่เลยอะไรเงี้ย แล้วคราวนี้ คราวนี้ทำไมเวลาพูดนะมีเออเออติดอ่างตลอดเลยเนาะไม่ดีนะนิสัยอย่างเงี้ย เนี่ยภาษาอังกฤษเขาก็ไม่นิยมนะถ้าจะมาเอออาเอออาติดอ่างอย่างเงี้ยคือไม่ไม่ใช่เป็นบุคลิกที่ดีไง คุณแหม่มก็พยายามจะไม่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 พูดติดอ่าง ก็นี่ก็เป็นลูก ลูกน่ารักสามคน น่ารักเลยนี่ ก็คิดถึงมากมากแต่ก็ไม่ได้ไปหาหรอก ก็ได้แต่คิดถึง เขาก็ บอกให้แม่เรียนให้จบเร็วๆแล้วก็ย้ายไปอยู่บ้าน แต่ก็คงประมาณห้าปีนู่นแหละมั้งไม่ต่ำกว่าห้าปีกว่าคุณแหม่มจะต้องย้ายกลับบ้านเนี่ย ย้ายกลับบ้านก็ไปเปิดร้านที่บ้านเลย เนี่ยคุณแหม่มก็ยังอยากจะได้ลูกชายอีกคนนึงนะเพื่อนๆ อยากได้ก่อนอ่าอาอีกแล้ว นิสัยไม่ดีเลย อยากได้ก่อน อายุสี่สิบห้า ได้ลูกชายก็ดีนะ แล้วก็ จะได้เป็นสองคนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รอน้องนะ ลูกสาวลูกสาวสองคนนะ ตอนไหนจะมีน้อง รอน้องอยู่ ลูกชายก็รอน้อง เพราะว่าพี่สาวสองคนก็เป็นเพื่อนกัน ตัวเองมีคนเดียวก็เล่นไม่สนุกอะไรเงี้ย ก็อยากจะมีน้องชาย ก็ จะทำยังไงล่ะ มัมก็ไม่ได้อยู่ใกล้ daddy daddy ก็ไม่ได้มาหามัมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย <laughs> ไม่ แล้วมันจะมีได้ยังไงเนี่ยน้องเนี่ย โอ้ยก็พูดกันเนาะ คนเรา ไม่ใช่ว่าจะมีได้ง่ายๆนะ มีลูกนะ มันมันไม่ง่ายเลย ถ้าจะมีลูกแต่ละคนน่ะ มันยากมาก แล้วก็การมีลูกก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าอวยพระพรนะ ไม่ใช่อ่า อ่าอีกแล้ว ไม่ใช่อ่า การมั่วสุมทางเพศนะ การมีลูกนะ เป็นสิ่งที่สำคัญได้รับการอวยพร จากสวรรค์แล้ว ถ้าคุณมีลูกนะ แล้วก็มีความสามารถที่จะเลี้ยงดูลูกให้เป็นเด็กดีได้นะ นั่นคือคุณได้รับ การอวยพร แล้วอัดวิดีโอหรือเปล่าเนี่ย มันทำไมเป็นแบบนี้หรือว่าไม่ได้อัด แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ รู้สึกว่ากล้องมันจะกระพริบกระพริบ เดี๋ยวคุณแหม่มเช็คดูก่อนนะ สวัสดีค่ะ หมูแดดเดียวนะ ทำแล้วนะ คุณแหม่มใส่งาด้วยนะเพื่อนๆ มีงาด้วย แล้วคุณแหม่มใช้อันนั้นนะ น้ำผึ้งแทนน้ำตาลนะ น้ำผึ้งแทนน้ำตาล ค่ะ สวัสดีค่ะ